อืมเอายายหนิงมาเฮ็ดข้าวเหมาสู่กินฮอดบ้านป้าเจี๊ยบเด้อมื้อนี้มาแบบเซอร์ไพรส์อย่างคัก
เอา เอาเพิ่นไปเพิ่นไปหาลากินข้าวอยู่โรงพยาบาลเพิ่นเด้อเพิ่นสองคนเออมาเซอร์ไพรส์เออลูกชายมาค่ะกิน
เอาลุงจาดนั่งทา เอาลุงจาดนั่งทากิน
อันนี้ อันนี้ข้าวเมาพี่น้อง
อืม อือหือ
บอกเพิ่นส่งที่อยู่ไปป้าเจี๊ยบส่งที่อยู่ไว้แน่สิส่งข้าวเมามาสู่กินว่าซั่นบ่ยอมส่งที่อยู่ไปข่อยข่อยขับรถเอาข้าวเมามาส่งเลย
เกรงใจเนาะเกรงใจ
จื้ออย่าจื้ออันนี้ที่เป็นข้าวเมากิโลหนึงพี่น้องผู้ลางคนบอกว่า
อ่าฮะ
อันข้าวเมาอื้อข้าวเมาเฮาบ่อันนั้นบ่พี่น้องบ่อันบ่อันนี้บ่สั่นสั่นต้องเฮ็ดแบบนี้เด้อพี่น้องบีออกมาสักก่อนเฮาสิเฮ็ดกินส่ำใดเฮาก็บีออกมา
อืม อืม
เออ บีออกมาเลยหอมไหมลุงชาติหอม
อืม
กินกินมันหอม นี่
อืม
บีออกไปเลย
เห็นแต่ในคลิปเพิ่นเนาะพี่น้องเนาะ
แมนผู้จังหนึงก็เว้าบาปปล่อยคักเอาค้อนทุบกับบ่แตกว่าคักอืมนี่ บีออกมาเป็นเม็ดจังซี่
อืม
พี่น้องบีออกมาเลย เดี๋ยวจะทำให้กิน เอามาส่งแล้วก็มาทำให้กินด้วย
พูดน่ะ ผู้ทากินก็นั่งหอมห่วยๆอยู่นี่ล่ะ
นายคนหลาย นายคนหลายอันนี้เดี๋ยวค่อยแบ่งใส่ตู้เย็นไว้
จ้าสำนั้นก็พอ เดี๋ยวมันจะไม่หมด
อุ้ยมันฟูนะ
คือว่าสิแซ่บซะอ๋อมันสิไข่
แซ่บ
จังน้อย
ขึ้น
จังน้อยมันฟูเด้
อืม
จังน้อยมันฟู เพราะว่าอันเนี้ย
มันจะไข่ขึ้นนะพี่น้อง
แมนเออมันจะไข่ขึ้นเพราะว่าเวลาเราซิลน่ะมันอัดเด้มันอัดกันเด้มันกับเม็ดมันกับแหงออกแม่นบ่ล่ะอืม
มันจะไข่ขึ้นอยู่นะ อืม นี่เด้อก่อนหนึ่งบักไงพี่ได้พี่น้องโลหนึ่งไหม
โลนึงเลยวะ
หนึ่งโลจ้ะหนึ่ง
แม่หนิงหนึ่งโล
เอาลุงชาติ
โลหนึ่งโลค่ะหนึ่งโล
หนึ่งโลครับนี่หนึ่งโล
นี่ หนึ่งกิโล
กินได้หมดบ้าน
กินได้เหมือนเฮียน
ทำไปวัดพอดีนะ
ครับ
อืม
ทำไปวัดพอดี
ทำไปวัดก็ได้
อืม
ลุงชาติพูดเดียวเลยโลนั่น
วายกินไม่หมดหรอก
กินหลาย
ข้าวเหนียวเด้ข้าวเหนียวเด้
ข้าวเหนียวเนี่ยนี่มันต้องได้ข้าวเจ้า
เดี๋ยว
หมดนี่ก็ไม่ต้องกินสองวัน
ลุงชาติเขาถนัดข้าวเจ้าบ่ลุงชาติ
อ๋อ ลุง
ของ
ผสม
ชาติกินแต่
หวานได้
ง่ายๆ
ข้าวเจ้า
อยู่ข้าวเหนียวของหวานได้อยู่
ง่าย ๆเลยพี่น้อง
ง่ายๆเลย
ผสมง่ายๆเลย ไม่ต้องอะไรยุ่งยากมากมายเลย
สูตรง่ายๆเลยพี่น้อง สูตรง่ายๆบ่ต้องไปปีนบักพร้าว
เพราะยี่นี่เจ้าคือบ่อ่อนส่วนมา
นั่นเดี๋ยวลุงชาติแกะแกะเอาสอน
อืม
โอ้เอาช้อนมาค่ะ
มา
นี่ ใส่เลยจ้ะ
อ่าใส่เลยหวดลงไปเลย
นวดลงไปเลย
บ่ให้ใส่หน่อยจนเกินไปบ่ให้ใส่หลายจน
อืม
เออ
เออ
เกินไป
นี่นี่นี่เบิ้งใกล้ๆเอานี่ใส่ซ้ำใด
พอดีพอดี
ประมาณประมาณเอาจอยแอแจค่ะ
เอาจ้อเอ๊ะแกะนี่แหละพี่น้อง
เดี๋ยวจะพูด
มาที่นี่กระทิมไว้จักสิบ
อ่า
ใส่เพราะมันแขนเป็นขี้แมว
นาที
อ
อืมื
ม
พอเราคนใส่จนว่าลอยองค์ลง
เข้าทิมไว้จักสิบนาที
อืม
แต่ว่าก็นิ่มดีเลยล่ะเขาใส่จักสิบนาทีทิมไว้นี่มาที่นี่เม็ดเขา
อืมคนๆซ้ำนี่นะ
แม่นจ้า
จำ
โอ้ยง่ายๆปาด
เม็ดข้าวเขาจะดูดน้ำมาที่นี่เขาจะนิ่มเองเขาก็ขูดบักพร้าวลงใส่ก็ได้
ง่ายปานนี้ตัวนี้
อ
เขาบ่มีน้ำสไปืเขาก็บักพร้าวหั่นน้ำ
ม บักพร้าว
ข้าว
มะพร้าวนั่น
ก็ได้
อ่อนเอาข้าวอ่อน
อือ
อืม
โรยหน้านี่ก็ได้
หรือใครอยากกินไม่ต้องไม่อยากปรุงอยาก
อืม
อืม
กินรสชาติข้าวเม่ากับน้ำอุ่นนั่นใส่ลงไปยังสีเลย
อืม เอา
นิ่มบัดที่นี่
บัดนี้ก็ทิมไว้เด้อเอาซ้ำนี่ล่ะมัน
สิบนาที
จ้าทิ้งไว้เดี๋ยวค่อยมาเบิ่งบัด
เอาซ้ำนี่ล่ะ อืม เอาเดี๋ยวจังมาเบิงกินพร้อมกันโลดบัดนี้ก็สิแซ่บแห้งไปแล้วบัดที่นี่
อืมนี่แหละ
เอาซีมเลย
เริ่มจะนุ่มแล้ว
อืม
เอานิ่มไป
พอไหมนุ่มค่ะ
เขียวว่ามีคือลงชาติก็กินได้สบายกับพี่น้องเขาเมายายหนิงรับประกันเลย <laughs> ลึดเลย
ได้ ลึกเลย ลึกเลย
นิ่มอยู่ใช่ไหมลุงชาติอืม
นิ่ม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 
นิ่มแล้ว หอมกินข้าวเม่าไหม
หอม
หอม
โอ้ยผ่านพี่น้องผ่านผ่านผ่าน
ทำนะ
มา
ผ่าน
ทำต้องทำกินแบบนี้เอาไหมลูกเอา
เลยไหมลูก อืมครับ
เออเฮ็ดง่ายๆเอาเปล่าทิม
ลองชิมดู
แบบไหม
เปียงไดเปล่า
ได้อะได้เออ
อร่อยเว้าเอาผ่านผ่านผ่าน
เยี่ยมเยี่ยม